สวัสดีครับพบกับช่องทีเด็ดมวยไทยโดยโชคโคราชครับ วันนี้เราก็เจอกัน อีกครั้งครับวันจันทร์ที่ จันทร์ที่หนึ่ง กรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด ผลมวยก่อนอื่นก็ไปดูผลมวยเมื่อวานนี้ก่อนครับว่า ผลประกอบการตลาดหลักทรัพย์เป็นยังไงกันบ้าง เมื่อวานนี้ผมก็ได้ออกทัศนะที่ช่อง YouTube เพียงแค่หนึ่งตัว คือยอดนาทีประดุงชัยมวยไทยยิมครับเนื่องจากเราก็ ขอเรียกความมั่นใจก่อน และอีกสามตัวก็ไปดูที่เพจมวยไทยทีเด็ดผมก็ดูเนื้อตัวดูการนวดดูอะไรไปพร้อมๆกับท่านผู้ชม แล้วก็วิจารณ์ไปตอนท้ายรายการ สามตัวที่วิจารณ์เมื่อวานนี้ก็สรุปง่ายๆว่าแพ้แค่เพชรรุ่งเรืองคนเดียวครับ ตัวที่สองเป็ก ก็พลิกชนะ ตัวที่สามมังกรทองก็ชนะแบบพลิกไปพลิกมาลุ้นกันไปลุ้นกันมา อ่ะสรุป ชนะสามแพ้หนึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคครับ จะชนะยังไงก็ตามจะพลิกยังไงก็ตามอันนี้มันเป็น เรื่องของตลาดหลักทรัพย์และวิธีการเชียร์วิธีการ ลงทุนของทุกๆคนอันนี้ผมก็ไม่พูดผมขอพูดแค่ผลลัพธ์ว่าชนะคือชนะแพ้ก็คือแพ้ครับ อ่าต่อมาครับมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่เจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด อาทิตย์นี้ ไปเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งครับไปดูคู่คู่ที่หนึ่ง ฉัตรชัยน้อย กินดีหาดใหญ่พบกับเพชรแซมสันจอพัทริยากีฬาสยามสุรินทร์ พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ คู่ที่สอง บาซิล เอ็นเอกชาติ พบกับ ศิลาเพชร ที โอ เค ที วี ซี พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ คู่ที่สามสิงห์ดำ หิมสิงสิงห์ดำ หึมทางด่วนพบกับ ขุนศึกมกรุงเทพธนบุรีหรือขุนศึกสอเดชพันธ์พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ส่วนสิงห์ดำก็เป็นสิงห์ดำยุทธสุราชเดิมนะ และคู่เอกครับ สิทธิชัยสอเดชพันธ์พบกับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ มวยคู่เอกนี่เป็นภาคที่สองอ่า มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้เป็นมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆการออกทัศนวิจารณ์นี่ผมก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงคือถ้าผมออกวันจันทร์พอวันอาทิตย์ไปได้ข้อมูลที่แท้จริงมาคราวนี้พอมันขัดครับ มันเป็นการแบบชอบขัดกันมากผมสังเกตหลายครั้งมันก็ทำให้ผิดเพี้ยนไป จากชนะสามหนึ่งกลายเป็นสองสองไปเรื่อยบางทีจาก ชนะหมดก็เป็นแพ้หมดก็เป็นไปได้ อันวันนี้ผมก็ เบื้องต้นของวันจันทร์เอาแค่แนะนำตัวนักมวยเหมือนเดิมแล้วก็ออกทัศนะแค่ชอบนิดหน่อย วันนี้ครับผมจะออกทัศนะแค่ตัวเดียวก่อน วันจันทร์นะ ผมออกไปที่คู่เอกครับ พิชิตชัยสอเดชพันธ์พบกับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ ครั้งที่ผ่านมา ปานเพชรมาไม่เท่าไหร่ร่างกายไม่เท่าไหร่ แต่มองว่าชนะ และชูส่วนด้วย มาวันนี้มาเจอกันอีกครั้งเนี่ยที่ช่องเจ็ดสี ผมว่าปานเพชรมาเต็ม น่าติดตามครับ คู่เอกอาทิตย์นี้ผมบอกไปที่ปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ครับ ส่วนคู่สามคู่ที่เหลือรอดูวันอาทิตย์ รอดูหลังช่างทีมงานไปดูชั่งน้ำหนักที่ช่องเจ็ดสี เห็นยังไง พูดยังไงเราก็ เอาออกมาพูดเอาออกมาพากย์ตามที่เห็นครับ ไม่มีบิดพลิ้ว เดี๋ยวรออีกทีก็ อีกสามคู่รอ วันที่เจ็ดครับอาทิตย์ที่เจ็ดหลังช่างประมาณสัก เวลาเดิมครับสิบโมงสิบโมงกว่าประมาณนี้ ใครมายังไงเนื้อตัวยังไงครับเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตแบบละเอียดละเอียดเลยในวันอาทิตย์ที่เจ็ดครับเช้าวันอาทิตย์ ส่วน ข้อมูลวันนี้เบื้องต้นก็มีแบบสั้นๆแนะนำตัวนักมวยครับผมมีแค่นี้ครับ โอเคครับขอขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ